ก็ตอนนี้ INTER Thailand ก็เปิดมาได้ สิบปีแล้วนะครับ เข้าไปปีที่สิบเอ็ด ก็มีเด็กที่เข้ามาติดทีมชาติเยอะแยะมากมายเลย ตอนนี้ก็เปิดอยู่ที่แถวศรีนครินทร์นะครับ ตรงข้ามโรงพยาบาลสมิติเวช เรารับอายุตั้งแต่ ห้าขวบจนถึงสิบแปดปีเลย ผู้ปกครองท่านใดสนใจก็มาลองชม ครับที่นี่มีทุกรุ่นอายุครับ เพราะ
เล่นแล้วสนุกมีความสุข ตอนแรกก็มีคนแนะนำครับผม
แนะนำว่า
แนะนำว่า ตอนแรกๆเลยก็ซ้อมอยู่ที่ ถนนแถวลาดพร้าว บอกว่า วนหาที่ซ้อมที่ดีกว่านี้ก็เลยมาที่นี่ครับ ติดทีมชาติครับ
ติดทีมชาติชาติไหน
ชาตินี้ครับไทย
ชาตินี้ให้ได้โอเคเรียนฟุตบอล
เพราะว่า เป็นกีฬาที่ออกกำลังกายแล้วก็เป็นกีฬาอันดับหนึ่งของโลก เพราะว่า ชื่อเสียงที่ที่นี่ดังครับ
ดังยังไง
ทำให้เด็กติดทีมชาติเยอะครับ
อยากเก่งไหม
อยากครับ
อยากนักฟุตบอลที่ชอบคือ
นักฟุตบอลที่ชอบก็เมสซี่ครับ
อืมอยากเก่งเหมือนเขา
อยาก ใกล้บ้านครับ
แล้วก็
ก็ โค้ชติดทีมชาติครับเป้าหมายในการเล่นติดทีมชาติครับ
ทีมชาติไทย
ครับ
โอเค
อยากเก่งครับ อยากติดทีมชาติ สอนอาจารย์สอนดี
อืม
เด็กติดทีมชาติเยอะครับ
อ๋อ
ผมอยากเป็นอยากเป็นนักฟุตบอลอยากเป็นระดับโลก
อยากเป็นเหมือนกัน
ถ้าเป็นในพรีเมียร์ลีกผมชอบอาซา ก็ตอนนั้น ผมเรียนอยู่ที่ที่ที่หนึ่ง
อืม
และรุ่นรุ่นพี่ผมเขาไม่มี
อืม
และพ่อก็ค้นใน เฟซบุ๊กและพ่อก็เจอ ที่ INTER Thailand และพ่อก็เลยย้ายมาอยู่ที่นี่เลย
อยากติดทีมชาติ
อยากติดทีมชาติ
แต่ว่าที่นี่เขาสอนดีด้วยครับ
อ๋อดีด้วย